มันไปเห็นกลางรุ่นว่าไม่รู้แหวนเคยโจ้เล่นตังอยู่แล้ว ว่าหน้าต้องเล่แบนเล่นตังอยู่เรียมพระเจ้าเลี้ยวครับไปห้องก็แล้วเปลือกลูกเนียงอ๋อ แม่มโตก็เล่เนียงไม่ใช่เล่แบนก็แล้ว โอ้นั่นเออจ้อยจริงวังนี้เราจ้อยที่รถมาเล่นแต่บ้านจ้องผ่านเออมาบ้านจ้องบอกปั้นไอ้ตำปันนาราตรงนั้น มันไปเห็นกลางรุ่นว่าไม่รู้แหวนเคยโจ้เล่นตังอยู่แล้ว ว่าหน้าต้องเล่แบนเล่นตังอยู่เรียมพระเจ้าเลี้ยวครับไปห้องก็แล้วเปลือกลูกเนียงอ๋อ แม่มโตก็เล่เนียงไม่ใช่เล่แบนก็แล้ว โอ้นั่นเออจ้อยจริงวังนี้เราจ้อย หันวันนั้นไปบันดอนคืนนั้นดึกแล้วจะเดินดึกแล้วเออดึกแล้วจะเดินจึงอีเจ้านั้นมาเหยียบกูพี่ขา พี่ขา แรงปลอกูเหยียบตีนมันอ๋อ มันเอาข้าออกเออ พี่ไปไหนกว่าไม่มีที่ไปโรคก็ให้นอนมั่ง มันว่าเนอมันว่าไปนอนบ้านหนูไหมว่าไป ไปเลยมึงมึงนะแต่คนยิ่งชวน ไปเลยเออมากูเก่งในใจนุ่งนี่ว่าก็ยังลำหน้าไปแล้วว่ะ ไปรถได้รถเก่งมันนะกูครับ ไปเหยียบครันกูเหยียบออกก็ยังไง ยาวครันโอ้ยปะนั้นบอกแกล้งลำกินปืนเตะหรอกหันเออ ให้ลองแรกตั้งใจน้ำนี่กูจองเงินมันตกก้นแล้วจะเตะหนังตรงน้อยกันอ๋อ แต่ลุงรัวอยู่แล้วอ๋อ ก็อย่าเนอะ กูบอกไปตึงห้องไอ้จ้าโน่ยืนแต่งใจห้องไอ้ใกล้กูก็ไปกอดตัวอยู่ก๊อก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 หันเนอมีข้าวห้องคนกุ้งแล้ว บอกก้าวไปตึงในห้องไอ้เจ้าอันแรกกับกูพี่คืนนี้พี่ต้องเหนื่อยกับหนูหน่อยนะกว่าโอเคพี่จัดหนักอยู่แล้วโอ้ ไปตึงมันให้กูเหลือนตูใหญ่เตียงกัดตรงน้ำควาใหญ่แมงมุมหลังตัว โอ้ ตู้ปืนกัน จากที่ว่าเคยลำหน้าตอนนี้ลินหลอมาลำหน้าเคยแล้ว ซอยออบเลยนะ โอ้เปิด ควรเลยนะข้าว่าบุตรีห้าครึ่งแล้ว ควรไปบอกมันคำขวดนอนได้แล้วมึง ที่รุ่งแล้วเด มึงว่าเออ มันว่านอนก็นอนไป ป้ากูขึ้นเตียงขึ้นเตียงเอออ้อมเตียงกงทักป้าใจน้ำยาปรับป้านิ่มเรียบร้อย ขึ้นเตียงเออขึ้นบนเตียงพอตำตายกวมหวนเวนโรใต้คนใจตกดังยิก บนหัวเตียง หัวน้องนี่รูปผู้ชายที่บนหัวเตียงนี่รูปใครอะรูปผัวเธอเหรอ มันว่าไม่ใช่ผัวค่ะเป็นรูปน้องตอนที่ยังไม่แปลงเพศค่ะอ๋อ โตกระเตยบันจ้องกันแล้วอ๋อ หันเนอะ นั่นแหละเว้ยหัวลงต้องรอนัดกับแม่มแก่เลี้ยงปุ่นนี่มันเจือกลัวไป โอ้ยังกลั้นก็แล้ว จำแม็กก่อน ได้แควนแล้วลูกสาว
ค่ะเราก็ไม่โตนะก็ไปเรียนก็ไปทำงานเองอ่ะ
ลูกสาว
ค่ะ ไปเรียนล่ามอุตสาหเก็บวอมหลอมรีบกินดูตา
เล่นบ้านเราไม่ได้ถือ
เปล่าในปูนไม่ได้
เออห้องทหาร ไปเรียนราม
ค่ะตอนนี้จบล่ามแล้วก็ทำปริญญาตรีแล้วนะ
จบปริญญาตรีแล้ว
ค่ะตอนนี้ออกมาอยู่บ้านก็ว่างๆก็ต่อกศนไปด้วย
อ๋อ ให้จบปริญญาตรีไปต่อใส่กศน
แบบว่ากูล้อมหัวกวาดปืนไงถึงก็ทวนความทรงจำ ความทรงจำก็คือเลือนหายไง
อ๋อยังกันลาว ที่ได้แควนแล้ว
การแต่งงานแล้ว
อืม ให้ลูกเก้ย อยู่น้อยอย่าโยม
อ้าวลูกเก้ยไม่ใช่คนบ้านเราเนาะ ลูกเก้ยอยู่ประเทศนอกเนาะ ลูกเก้ยไว้หยอดไม่เอาลูกเมานำตอมไม่ตาย
อ๋อลูกเก้ยอยู่เมืองนอก
กา
อ๋อ อยู่ที่ไหนอย่าลูกเก้ยมาไหมปีนี้บ้านเรา
ป้าปือก็
ว่าลูกเก้ยลบบ้านไม้เดือนสิเป็น
ปกติลูกเก้ยจะกามทุกปีนะแต่ว่าปีนี้ไม่ลูกปู
จอย
ก็ไม่ได้กอบอ่ะ
ลูกเก้ย
ค่ะลูกเก้ยไม่ได้กอบอ่ะ
จอยไม่ได้กอบอ่ะ
ยังแต่อึงอ่างอ่ะ
ใจแอบเรียกไม่ได้กอบอ่ะ แกงในต้มกำหมูเปล่าเราต่อแล้วเปียกโลแล้วแกบ้าไปนำแรง ลูกเก้ยปกติรอบบ้านทุกปี
ค่ะปกติเดือนสิบนี่ก็ไม่ปาดเลยนะ ฝรั่งงานเดือนสิบเขาเรียกว่าวันเชดปลิง
จริงเปรตแต่ปกี้เจ็ดปลิงเนี่ย ทำให้มันเปลี่ยนไปเพื่อ พอลูกเก้ยยันอยู่บางนอก
ค่ะ
อยู่ประเทศไหนอะลูกเก้ยยาย
อยู่ประเทศอะไรนะประเทศประเทศติวน้ำติดแบดนั้น
ประเทศไรหูน้ำติดเบ็ด
ไอ้สวีเดน
ใช่ต้องสวีเดนหรอ
ไม่สู้ปลอดไง วีเอเดนไปเลยนี่ตามใจไปต้องบนก้อใกล้
อ๋อ อ๋อ ยายเคยไปมั่งมาอย่าเมืองนอก
ใครอย่าเดียนเหรอ
เออ
ก็เคยไปมากลางนึงนะ นานมากแล้วตัว นี่ไม่ได้ไปนานแล้ว
ไปเตี๋ยวเตี้ยวไหนมั้งอะโยม
ก็ ไปเลยประเทศนะ
บายไม่เมืองนอกอ่ะ
มันก็ พูดยากอ่ะ ตามว่าใบไม้เหรอมันก็ ไก่ไก่รับนัดกงม่วนเนาะ ไกลปื้อ ร้อยจริงหมด เดี๋ยวยายไปเที่ยวในประเทศกาไปเที่ยวที่ยุโรป ไปเที่ยวที่ยุโรปไปประเทศตัวใหญ่มัน